สำหรับบรรยากาศรายอฮัจญ์ในพื้นที่จังหวัดยะลาคึกคักครับ ประชาชนต่างจูงบุตรหลานไปทำพิธีที่มัสยิด และร่วมเฉลิมฉลองเนื้อกุรบานเพื่อเป็นการทำบุญเนื่องในวันรายอฮัจญ์ครับ นายอับดุลกอฮาบือซาชาวจังหวัดยะลากล่าวว่ารายอนี้นอกจากขออวยพรให้ครอบครัวลูกหลานก็ยังได้ขอพรให้ปัญหา3จังหวัดจบที่รุ่นนี้ ซึ่งคนที่นี่ต้องการให้พันตำรวจเอกทวีเป็นรองนายกรัฐมนตรี มาดูแลปัญหาภาคใต้ เพราะเข้าใจปัญหาและรู้วิธีแก้ปัญหา นอกจากนี้ยังได้อวยพรให้ยาเสพติดหมดจากพื้นที่ด้วย ปีนี้ชาวบ้านลำบากมาก เศรษฐกิจไม่ดี หลายครอบครัวได้กินเนื้อวัวเป็นครั้งแรกของปี นางสาวตอฮิเราะเจมูกอชาวจังหวัดปัตตานีกล่าวว่า ได้ขอพรให้ตัวเองและครอบครัวขอให้บ้านเมืองสงบ สามารถกรีดยางขายได้ราคาแพง มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนทุกวัน ขอให้คนที่มาดูแลปัญหาภาคใต้มาแก้ปัญหา ไม่เอาคนที่มาแก้ปัญหาเพราะไม่รู้จริง
ด้านพลโทสันติสกุลตนาค่ะแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ได้กล่าวอวยพรนะคะ ทั้งนี้นะคะวันอีดินอัฎฮาหรือว่าวันรายออัฐยี เป็นวันเฉลิมฉลองการเชือดสัตว์เพื่อพีทาน โดยวันสำคัญทางศาสนาอิสลามที่มีการฉลองใหญ่ทั่วโลก เพื่อยกย่องอิบรอฮีมที่เชือดพลีลูกชายตามคำสั่งของอัลเลาะห์แต่ก่อนที่อิบรอฮีมเชือดพลีลูกชายของตนเอง พระองค์ให้ท่านเชือดแกะแทน โดยจะถูกแบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนหนึ่งให้คนจนและคนที่ต้องการ อีกส่วนให้เก็บที่บ้าน และส่วนที่ 3 ค่ะเอาไปแจกให้กับญาติตามปฏิทินอิสลาม อีดินอัฎฮาอยู่ในวันที่ 10 ซุนอินยะ ขออภัยค่ะ ซุนฮิตยะ และมีระยะเวลา 3 วันค่ะ หลังจากการละหมาดอีดินอัฎฮาหรือว่าละหมาดอีดนะคะเฉลิมฉลองเสร็จสิ้นชาวไทยมุสลิม ในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ก็ได้รวมตัวกันเพื่อทำกุรบานทำการเชือดสัตว์พลีทานตามบทบัญญัติหลักศาสนาอิสลาม เพื่อนำเนื้อวัวไปแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ทำกับข้าวจัดเลี้ยงให้กับญาติพี่น้องที่เดินทางมาเยี่ยมเยียน และนำไปแจกจ่ายให้กับญาติมิตรที่ตัวเองเดินทางไปเยี่ยมเยียนด้วยค่ะ
การทำกุรบานคือการเชือดสัตว์พลีเพื่ออัลเลาะห์ในโอกาสแห่งการเฉลิมฉลองวันเทศกาลอีดุล อิดฮาครับ เป็นวันที่มุสลิมทั่วโลกเฉลิมฉลองแสดงความยินดีแก่มุสลิมจากส่วนต่างๆของโลกที่ได้มีโอกาสไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียสำหรับปีนี้ราคาวัว1ส่วนราคาเริ่มต้นที่ 4,800 ถึง 5,500 บาท ราคาอยู่ที่ขนาดของวัวและต้นทุนค่าขนส่งหากคนที่มีเงินก็สามารถทำได้ทั้ง1ตัวซึ่งก็จะมี7ส่วนได้ครับ